ต้องดูดีๆนี่เสื้อดำเออ กล้องที่ภาพ โอ้ยเอาเลยครับกัปตันทีมหรือเปล่าครับ เจอกับเจ้าซันครับเจ้าพ่อสนามไอ้หนุ่มท่าชัยครับมีเมียแปดครับเมียน้อยอีกสี่ เอ้า ตรงนี้เอาเลยครับขึ้นนำไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมงานของตลาดแตกครับมาดูครับเจ้าตั้มครับ มาเจอกับเจ้าต้นครับโอ้โหพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวครับสี่แยก สวรรคโลกนี่นะถ้าเป็นผิดพลาดประการใดนะครับ มาดูลูกนี้ครับจะยิงเพื่อตีเสมอครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเออยิงไม่มีเยื่อใยล่อสามเหลี่ยมเลยมึง คนที่สองครับของทีมงานตลาดแตกครับของไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับรูปร่างหน้าตาเราเราเอาการเหลือเกิน หมายเลขสิบเจ็ดครับทีมงานของตลาดแตกครับยิงเพื่อขึ้นนำ
เข้าไม่เข้า
ไอ้ปักไม่ออกเลยเฮ้ย ขึ้นนำอีกทีครับทีมงานของตลาดแตกเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับส่งเจ้าเกตครับห้องเครื่องตัวกลาง ทีมงานของ ANFIELD SPORT ครับยิงเพื่อตีเสมอครับ โอ้โห เนียนกริบครับ เอาเลยครับสองประตูต่อสองครับคนสุดท้ายของทีมงานตลาดแตกครับส่งรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการครับ ถ้าคัดเลือกทหารเนี่ยมึงได้แน่นอนเลยนี่หนึ่งประเภทหนึ่ง
อย่าโดดนะลูกอย่าโดด ไม่เข้า
โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดครับยิงแปรนิ่มๆครับไป มาส่งความกดดันให้กับทีม ANFIELD SPORT ครับต้องเข้าสถานเดียวครับส่งโอ้โหกัปตันใหญ่เลย เอาแล้วเว้ย ยิงเพื่อตีเสมอก่อนครับแล้วไปวัดกันที่ sudden death ครับ
โอ
โอ้
้
โห เอาแล้วไปสามคนครับอาจารย์ครับ เลื่อนจุดไหมครับหรือจุดเดิมครับ ขยับนิดขยับหน่อยครับมา sudden death ใครดีใครอยู่ให้รู้ไป
ไม่เข้า
โอ้โหเอาเลยครับ แอนฟิลสปอร์ตครับยิงเพื่อตีเสมอครับ ไอ้มองไกลๆไม่จำโอ้ใครไม่ได้ฟิวเหรอใช่ไหม โอ้ เอาเลยครับแอนฟิลสปอร์ตเจ้าฟิลยิงเพื่อตีเสมอครับ โอ้ยฟิวครับไม่เปลี่ยนใจครับรักไม่เปลี่ยนใจยิงกลางประตูกันเลยนะ
ซันช่วยหน่อยลูก
ทีมงานเราหวาย ตลาดแตกครับ เอาไว้ดู บ้านด่านหลานหอยใช่บอกว่า เมืองเก่าไอ้ลูกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับยิงเพื่อขึ้นนำ
เข้า ไม่เข้าไม่เข้า
เอาเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังครับยัง โอ้โหนี่รองหัวหน้าทีมครับรองกัปตันของ ANFIELD SPORT ครับ ยิงเพื่อปิดบัญชีครับ นี่แล้วต้นก็ทำจิตวิทยาแล้วครับเอ้ยพี่ เอาแล้วครับลูกนี้ตัดสินคดีความ คดีจะพลิกหรือไม่ดูกันครับ พี่น้องจ๋า มันเกิดอะไรขึ้นณสนามแห่งนี้ ยังไม่จบ เอา แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเส้นตึงครับก็คือเพียต้นครับ ยิงเพื่อขึ้นนำ
ไม่เข้า
โอ้ไอ้ต้น ไอ้เหี้ยทีมชาติก็รับไม่ได้มึงยิงเหี้ยอย่างเงี้ยไอ้ต้น <laughs> โอ้ยยิงดีครับโอ้โห ไอ้เหี้ยทีมชาติก็ยอมมึงยิงอย่างเงี้ยไอ้ต้น เอาแล้วครับ ขยับประตูโอ้โหต้นยิงประตูใส่แล้วมึงอะ
จะเข้าแล้ว ยังไงเข้าแล้วลูก
โอ้โห เอาเลยเว้ยไอ้เหี้ยยิงถึงพระบิณฑบาตซะมั้ง ถ้ามึงยิงอย่างเงี้ย เออ โอ้โหนี่มาแล้วครับตลาดแตกครับยิงเพื่อขึ้นนำครับเฮาหานเหลือเกิน ไอ้เหี้ยใครจะยิงหนังกระติกกูเปล่าไม่ได้กูต้องหลบหน่อยวะ ยิงเพื่อขึ้นนำครับตลาดแตก โอ้โหยี่สิบเจ็ดครับยิงสวย มาถึงนี่นะครับแม่ โอ้โห ชนาทิพย์ครับ นี่ก็เล่นดีอีกคนหนึ่งครับเท้าไวครับ
เข้า
และแล้ว